วพากันมานั่งเฝ้าเลยทีเนี้ย แม่มาถึงบ้านก็มานั่งเฝ้าเลย นี่ โอ้โห ดูสิ มานั่งเฝ้าแม่เลย ฮะกลัวแม่หายอีกเหรอ อาหลงกลัวแม่หายอีกเหรอลูก ฮะแม่ไปนานเหลือเกินเหรอ อาหลงบอกแม่ไปนานเหลือเกินครับหลงคิดถึง ดูทำหน้าดูทำหน้า <laughs> นักเลงใหญ่ ไอ้นักเลงประจำบ้านนะ นักเลงประจำบ้าน โซดาพอแม่มาแล้วนอนหลับสบายเลยนะโซดา นี่ ครบทีมครบทีมเลย ครบทีมเลยฮะ ครบทีมเลยอ่ะหลงปัง หลงปังเอ้ย หลงปังต้องกลับไปอยู่บ้านหลงปังนักเลงดูสิตัวใหญ่ยังกะยักษ์เลยเนี่ย อายักษ์ปักหลันเลยแมวหรือหมูนี่ อ้าวไอ้นี่ <laughs> อีนางนี่อยู่ใกล้ไม่ได้นะเนี่ย ยักษ์กะแหลนนี่พูดอะไรไม่ได้เลยเนี่ยเถียง ใช่ไหมแหลน เถียงเหรอ จักรแลนเถียงเหรอ ฮะ มารวยครับมารวยครับเนี่ยมารวยมารวย มารวยสวยมากเลยหล่อ มารวยหล่อมากเลยตอนเล็กๆขี้เลตอนนี้หล่อละมารวยครับ คิดถึงมานั่งเฝ้าแม่ว้ายดูมาเลยครับ มาเลยครับ มารวยมารวย <laughs> มันไงลูกคิดถึงแม่เหรอลูก คิดถึงแม่เหรอ เออมาเลยครับ จักรแลนครับ ถุงทองถุงทองเอ้ย ถุงทอง ไหนดูเนี่ยดูถุงทองดิ ถุงทองเลี้ยงน้องเนี่ยดู ท้องโดนดูดดูดิ ดูดิ ดูน้องๆพากันดูดท้องถุงทอง เจนีก็ชอบเลี้ยงน้อง นี่แฟนต้า อะแป๊บชีอะแฟนต้าแฟนต้าครับแฟนต้าแฟนต้าเอ้ย แฟนต้าหันหน้าหันหน้ามาเนี่ย ดูหน้าหน่อยว้าย นี่จักรแลนเถียงเก่ง เถียงเก่งเหรอลูก ฮะเถียงเก่งเหรอ จักรแลนเถียงเก่งโซดาครับโซดา นี่นะโซดามาหาพี่ละ โซดามาอ้อนพี่อีกแล้ว โซดามาอ้อนพี่อีกแล้ว โซดามาอ้อนพี่ถุงทองอีกแล้ว พี่ถุงทองครับให้กินนมหน่อยครับพี่ถุงทอง นะ โซดาอ้อนกินนมพี่อีกแล้ว นะ พี่ดูแลดีนะอันนี้เป็นพี่ชายเขานะคะดูแลน้องดีดี แม่เขาทิ้งตั้งแต่เล็กๆ พี่ตัวนี้ก็เก็บมาเลี้ยงตั้งแต่เล็กๆเลยเนี่ย ดูอ้อน นี่นะคะ นะนะนะ โซดาอ้อนพี่ละโซดาอยากกินนมพี่ชายละ นู่นนู่นไอ้ยักษ์ใหญ่ ไอ้ยักษ์ใหญ่ นาน ยักษ์ใหญ่ ยักษ์ใหญ่ไปนู่นละ มารวยคนหล่อ เอาแฟนต้าครับแฟนต้าครับแฟนต้าครับ แฟนต้าครับ ดูดูแฟนต้าตัวใหญ่มากเลยแฟนต้าน่ารักเลี้ยงง่ายพูดง่าย แฟนต้าเลี้ยงง่ายพูดง่ายรู้ภาษาใช่ไหมแฟนต้าแฟนต้ารู้ภาษาใช่ไหมครับ นั่นนั่นไอ้นักเลงจะออกไปไหนนักเลง นี่นักเลงประจำบ้านดูตัวใหญ่มากเลย หลง หลงปัง หลงปัง แฟนต้า นั่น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  นั่นเอาไปตีนะทีเนี้ย มาหาเขาละมาหาเขาละอันนี้นักเลง ตัวใหญ่เกิน เอออ่ะเดินข้ามเดินข้ามกู ดูดูดูนักเลงไม่ได้สนใจชาวบ้านเขาเลยมึงเดินข้ามเขานะ เดินข้ามเลยนะ เดินข้ามพี่มารวยเลยนะ นี่นะคะ เหลือหนึ่ง สอง มาถึงบ้านแล้วก็หายเหนื่อย ขับรถมา ดูเจ้าสามแสบดูเจ้าแปดแสบ นี่ถุงทองไม่ดื้อถุงทองน่ารักนะคะถุงทองไม่ดื้อเลย ไม่เคยรังแกน้องเลย เลี้ยงน้องดีๆน้องเนี่ย เนี่ย เลี้ยงน้องสี่ตัวให้น้องกินนม ถุงทองเป็นแมวตัวผู้แต่เลี้ยงน้อง อันนี้แมวตัวผู้ นั่นอาหลงไปละ อาหลงออกนอกมุ้งไปละ